เหมือนตลอดที่ผ่านมาเหมือนที่เป็นเซลล์ใช่ไหมคะเหมือนเราจะ ได้ยินทฤษฎีที่บอกเหมือนว่าเราก็อยู่ข้างเขาอะอันนี้หนูเพิ่งเข้าใจคำว่าอยู่ข้างเขาจริงๆ ค่ะก็จริงๆถือว่าได้รับความรู้มากๆเลยค่ะถึงเราจะอยู่ในแบบวงการเรื่องการลงทุนอยู่แล้วอะแต่ว่าจริงๆมันมีบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามหรือว่าที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะถือว่าเป็นประโยชน์ในสายงานมากๆเลยค่ะ
สำหรับผมเองผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเป็น คอร์สที่รู้สึกว่าแบบเราได้เริ่มคุยกับลูกค้าตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงช่วงระยะกลางจนไปถึงสุดท้ายในการปิดการขายให้กับทางลูกค้าครับก็รู้สึกว่าเป็นคอร์สที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยครับ ช่วงที่รู้สึกว่าโดนใจเป็นพิเศษนะเป็นช่วงรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเปิดใจในการคุยกับเราเพราะว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคหลักในการทำงานของผมเองณปัจจุบันเนี้ยในการที่ให้ลูกค้าเปิดใจหรือรับฟังเรามากยิ่งขึ้นครับ
จริงๆแล้วสำหรับมะพร้าวค่ะคือการที่เราพยายามเข้าใจเขาจริงๆค่ะหรือการที่เราตั้งใจที่จะฟังเขาอะคือเราพยายามที่จะเหมือนรู้สึกว่าอยากอยู่ข้างเดียวกับเขาอะแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆว่าพยายามเข้าใจมันคือยังไงค่ะก็แล้วก็การได้ role-play เนาะได้แบบได้คุยกับเพื่อนหรือว่าเพราะจริงๆความคิดเพื่อนก็อีกแบบนึงมันก็ได้ sharing อะค่ะ